ผลงานก็ล่ำสักครู่ครับสักครู่เด้อ อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแม่นชนแม่นเฮาเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเปิดไมค์ครับ เปิดไมค์ก่อน ใครมาถอดถ่านแล้วเนี่ย
เช็คเช็คสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะ
เดี๋ยวเอาธรรมดาก่อน สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้เราจะพามาชมชุดเครื่องเสียงกับโปรดีทีเด็ดในราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทกับชุด สี่คูณสี่ เซตนี้ครับ เตรียมไปที่จังหวัดตรังนะครับ ที่จังหวัดตรังครับชุดนี้ครับ ลูกค้าก็รอรับเลยนะครับ ในชุดนี้มีอะไรกันบ้างครับ สี่คูณสี่ ความเหมือนที่แตกต่างครับกับตู้ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วครับ เป็นลำโพงโครงปั๊มครับตัวนี้นะเป็นเทอร์โบไม้อัดตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดครับตัวนี้ ส่วนเสียงกลางก็เป็นรุ่นลำโพง วี สอง ครับ วี สอง เป็นรุ่นเดิมดั้งเดิมครับ วี สอง นะฮะ ดอกลำโพงกิ๊บแหลม unit คอม สี่สี่ network ในตัวตัวนี้ซิบซิบแล้วตัวนี้เสียงชัดเจนมากครับตัวนี้ฮะ แล้วก็ชุด power ครับ ชุดแต่งก็เป็นรุ่นนี้ power amp สี่ channel ครับตัวนี้ สี่ channel ครับที่ สี่ โอห์มครับตัวนี้รุ่น เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็มี อี คิว นะฮะ สองหนึ่งห้า เอ็กซ์ แอล แล้วก็มี cross เรามีไมลอยของ พี อาร์ ยู เอ็ม สิบหก แล้วปลั๊กไฟ สามสิบ แอมป์แล้วก็ rack นะครับ rack สิบ ยู แล้วก็มีมิกเซอร์ตัวนี้ครับ อ่ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับ รุ่น สี่ Channel ครับ เอฟเฟกในตัวเล่น ยู เอส บี ได้เล่นบลูทูธได้ครับตัวนี้นะครับ เล่น เอ็ม พี สาม บลูทูธได้แล้วก็มี อี คิว ในตัวนะครับ ทั้งหมด สิบแปด อ่า สิบหก โปรแกรมนะครับ ตัวนี้เซตนี้ครับ พร้อมกล่อง rack ทุกอย่างระบบสายก็ สิบ เมตรทั้งหมดนะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าชุดนี้เสียงเป็นอย่างไร เรามาดูตู้ sub bass ครับ มาดูตู้ sub bass แล้วค่อยลองไมค์ครับลองไมค์
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับทดสอบเดี๋ยวไมค์ค่อยลองครับเดี๋ยวไมค์ค่อยลองครับ
ตู้ sub bass เป็นเทอร์โบตัวนี้ครับ เทอร์โบเป็นดอกลำโพงโครงปั๊มนะครับตัวนี้ sub bass เทอร์โบไม้อัดตราภูเขานะครับตัวนี้นะครับไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับยี่สิบ มิลตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กครับตัวนี้มุมมุมเหล็กครับตัวนี้ทุกอย่างสีระเบิดครับตัวนี้ นะครับไม้อัดแท้นะครับตราภูเขาครับตัวนี้ ยี่สิบ มิลนะครับตัวนี้นะครับ ทั้งหมดสี่ใบแล้วก็ตู้กลางครับตัวนี้ กลางก็เป็นรุ่นอ่า วี สอง ครับตัวนี้เป็น วี สอง ดอกลำโพงเป็นกิฟต์นะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้าแล้ว unit คอมสี่สี่ network ในตัวนะครับตัวนี้นะครับเสียงไมค์จะชัดเจนครับถือว่าเด่นครับชุดนี้ครับตัวนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทสี่คูณสี่ความเหมือนที่แตกต่างกับโปรดีที่เด็ดโปรโมชั่นที่เด็ดวันนี้เอาเรามาฟังน้ำเสียงกันนะครับวันนี้นะครับเนี่ย ไม้ไม้สองตัวนะครับ นี่ไม้สองตัว ไม้ลอยสองตัวตัวนี้ ชุดนี้เตรียมส่งมอบที่จังหวัดตรังครับไปที่จังหวัดตรังแล้วก็ไปที่ อ่าพี่น้องทางเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์อ่ะ มาฟังเสียงไม้ครับเสียงไม้ครับ เรามาฟังเสียงไม้ก่อนครับตัวนี้ เนี่ยก่อนที่จะไปฟัง sound เสียงครับ
เช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะสิบนี่ฮะสิบสี่สี่นี่ไมค์จะชัดครับตัวนี้เสียง จุดเด่นของ unit ครับไมค์จะชัดตัวนี้สวัสดีครับทดสอบเช็คเช็คทดสอบ จี จี วัน จี จีสวัสดีครับ จี วัน เจ จี เจ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ดังไกลครับตัวนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์แท้ตัวนี้อ่าฟังเสียงเอฟเฟกต์ครับนี่เอฟเฟกต์ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้ครับนี่เช็คเช็คสวัสดีครับทดสอบตัวนี้หางเอฟเฟกต์เช็คทดสอบเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเรามี อี คิว ในตัว นี่ครับพูดแรงไม่ได้ครับตอนนี้คนในช่วง ควบคุมเรื่องความดังของเสียงอยู่ที่ร้านครับควบคุม ดี บี อ่ะเราฟัง เสียงดนตรีครับฟังเสียงดนตรีครับคราวนี้อ่ะฟังดนตรีนะครับ
น้องฮักอ้ายบ่
กะฮัก
ชุดนี้บอกแล้วว่าเบสนุ่มลึกครับตัวนี้นะครับราคาถือว่าคุณภาพ ราคาประหยัดครับตัวนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทฟังเสียงกันนะครับ
เปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
สวสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
ขันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้พา
หอมแก้มอายได้บ่
เฮ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
สิหอม
ก็เอาประมาณพอเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับส่วนหน้างานจริงเราก็บอกเลยว่าอัดให้คลิปทุกงานนะครับเวลาเราจะส่งนะครับวันนี้ขนาดเสียงไมค์ยังดังไปไกลครับเนาะ เสียงไมค์ยังดังไกลครับอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับมีไมค์ลอยก็มีนะฮะไมค์ลอยสองตัวครับตัวนี้ชุดนี้นะครับชุดนี้เป็นไมค์ลอยของ พี อาร์ Pro รุ่น ยู เอ็ม เท่าไหร่ ยู เอ็ม สิบหก ครับตัวนี้นะครับเป็นไมค์สองตัวแล้วลูกค้าจะเพิ่มเป็นรุ่นเป็นไมโครเทคเป็นรุ่นอื่นรุ่นของยี่ห้ออื่นก็ เพิ่มเติมได้ตามราคาโปรโมชั่นครับส่วนเซตนี้นะครับเรานำเสนอโปรโมชั่นสี่คูณสี่ สิบแปด นิ้วลำโพงโครงปั๊มนะครับตัวนี้ส่วนเชียงกลางก็เป็นรุ่นลำโพงกิฟต์รุ่นมาตรฐานที่เรายังใช้งานกันทั่วไปชุดนี้อยู่ราคาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทท่านไหนสนใจก็สั่งจองเลยครับกับเซตนี้นะครับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดโกตองพัฒนา สี่คูณสี่ กับอัปเดตชุดโปรโมชั่นวันนี้ที่อุบลราชธานีกับเพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่หรือว่าติดตามได้ช่อง YouTube นะครับรับชมคลิปโปรโมชั่นต่างๆมากมายได้ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอรับชมคลิปก่อนใครโปรโมชั่นมากมายที่อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอความเหมือนที่แตกต่างกับชุดบริการของวัยรุ่นสร้างตัวกับวันนี้นำเสนอชุดโกตองพัฒนา สี่คูณสี่ สิบแปด นิ้วนะครับคุณภาพทั้งระบบ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับโปรดีที่เด็ดมากมายที่อุบลราชธานีนะครับ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้ น้องก็หักอายยอมตายนำเพ
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดี